Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu
บท นี้จะต่อเนื่องจากบทเรียนที่แล้วนะครับ ที่มีชื่อว่าตอนลบเลือนริ้วรอยด้วยเทคนิคเลเยอร์นะครับ คุณจะเห็นว่าตอนนี้หน้าของแบบก็ได้ถูก retouch บางส่วนที่ผมไม่ต้องการออกไปแล้วนะครับ มาถึงในตอนนี้เราก็เลยจะทำให้หน้าเนียนขึ้น โดยการใช้ blur filter ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า surface blur ซึ่งทำให้พื้นที่ผิวบริเวณที่มี contrast แตกต่างกันค่อนข้างน้อย เช่น การไล่โทนของน้ำหนักผิวอะไรเงี้ย ถูกเกลี่ยให้เรียบเนียนนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการเพิ่มสำเนาเลเยอร์ซ้ำขึ้นมาก่อน โดยการกด Ctrl J ใน Windows หรือว่า Command J ใน Mac นะครับ เราก็จะได้เลเยอร์เดิมขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ Filter เลือก Blur นะครับ แล้วก็ Surface Blur Surface Blur จะมี สอง property นะครับ สอง scale ให้คุณเลือกก็คือ radius นะครับ เป็นรัศมีความความฟุ้งกระจายนะครับ ก็ประมาณ หก พิกเซล ก็คือแถวๆจุดหนึ่งแล้วก็นับออกมาอีก หก อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี threshold คือ การลดความเปรียบต่างส่วนที่มีน้อย เช่นผิวหน้าอะไรเงี้ยนะครับ มีความเปรียบต่างของสีผิวค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับ เพราะผิวคนส่วนใหญ่จะเกลี่ยกันพอดี แล้วก็ไปเพิ่มอะไรเงี้ย ไปเพิ่มส่วนความเปรียบต่างบริเวณที่มันนั่นแทน ที่มันหนักๆแทนสลับกันนะครับ ยิ่งคุณเลื่อนไปมากๆอะไรเงี้ย มันก็จะยิ่งเบลอเหมือนพลาสติก แต่ว่าการที่ผมใช้ radius ประมาณนี้กับ threshold ประมาณนี้นะครับ มันยังดูไม่เหมือนจริง แล้วเราจะค่อยไปใช้ fade opacity เอาแล้วกันนะครับ ผมก็จะกดโอเคก่อน คุณจะเห็นว่ามันถูกเบลอหมดทั้งภาพเลย เห็นไหมครับ คราวนี้ผมจะใช้ fade opacity previous step ของ filter นะครับ ก็คือ Control Shift F หรือว่า Command Shift F ใน Mac นะครับ ก็จะขึ้น fade opacity ขึ้นมา แล้วผมก็จะทำการลด scale คือค่อยๆทำให้ฟิลเตอร์ตัว surface blur เนี่ยจางลงนะครับ คุณจะเห็นว่าผิวแบบเริ่มกลับคืนมาจนปกติเห็นไหมครับ ผมจะใช้ค่าความเข้มข้นของฟิลเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ ผมกดโอเค จากนั้นผมจึงกด alternate ค้างเอาไว้แล้วเลือก mask นะครับ หรือว่ากด option ใน Mac ค้างไว้แล้วก็เลือก mask ฟิลเตอร์ตัว surface blur ที่ fade ไปเนี่ย ก็จะถูกปกปิดรายละเอียด จากนั้นเราค่อยใช้ brush นะครับ หรือว่ามีคีย์ว่า B นะครับ แล้วก็ใช้ bracket left bracket right สัญลักษณ์ไอตัวปีกาที่เป็นเหลี่ยมนะครับ ตรงบอใบไม้ลอลิงผมก็ไม่รู้ภาษาไทยว่าอะไรนะครับ ในการปรับหัวแปรงปรับอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ทำการดำเนินการระบายลงไปนะครับ ตรง opacity คุณก็เลือกได้ว่าจะระบายให้เนียนเรียบเนียนแค่ไหนนะครับ แล้วคุณก็เลือกระบายลงไปเฉพาะจุดที่คุณอยากให้มันเรียบเนียนเท่านั้นเอง ตัว Filter Surface Blur นะครับ จะทำงานได้ดีกับ พวกบริเวณพื้นผิวที่มีความเปรียบต่างของเม็ดสีที่ไม่มากนะครับ คุณเลือกใช้ตัวนี้ได้เลย ปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเลือกใช้ตัว อะไรอะ Gaussian Blur ใช่ไหมครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย ผมว่าก็ต้องมีมีคนชอบใช้ตัวนี้เหมือนกันแหละ อย่างผมผมก็ไม่ไม่ได้เลือกไปกลับไปใช้ตัว Gaussian แล้วนะครับ ผมมาใช้ตัวนี้แทนเพราะว่ามันให้ผลลัพธ์ที่ถือว่าค่อนข้างน่าน่าพอใจในการทำหน้าเนียนนะครับ เดี๋ยวมาทำตรงนี้เพิ่มเติมอีกนะครับ แต่ว่าคุณยังเห็นว่าผมไม่ได้ลบพวกรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยออกไปจนหมดนะฮะ ก็ทำหยาบๆให้เขาดู เท่านี้เองครับ การใช้งานก็ถือว่า ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ ก็จะทำให้คุณเห็นว่า ผิวเดิมนะครับ เทียบกับผิวปัจจุบันตอนนี้นะครับ นี่คือผิวปัจจุบันฮะ ผิวเดิมเห็นไหมฮะ ก็ถูกเกลี่ย <laughs> เกลี่ยอย่างเรียบเนียนนะครับทำอะไรก็ให้คำนึงถึงความเนียนเอาไว้ก่อนนะครับ คุณจะลองเช็คตรงนี้เห็นไหมฮะ ว่าจุดที่คุณระบายไปมีอะไรบ้างนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ก็เหลือส่วนคมๆของขอบไว้แล้วคุณจะไป blend ด้วยโหมด Soft Light เอาทีหลังก็ได้นะครับ